มะพร้าวเนี่ยคือเราไม่ต้องไปเฉาะนะคะ เพราะว่าเขามีที่แกะ เปิดให้เรียบร้อยไหนขอดูด้านหน้ามันหน่อยเด้
อืม
เนี่ยเขาจะห่อมาอย่างนี้นะคะ เราสามารถดึงตัวนี้แล้วก็เปิดได้เลยนะคะอ้าวเชิญค่ะ คุณนายคามกำลังตั้งใจตั้งใจแกะอยู่นะคะ วันนี้เราจะมากิน
เราจะกินอะไรเนี่ยจะกินโอเลี้ยงหรือจะกินน้ำมะพร้าว
เอ๊ะโอเลี้ยงก็จะกินอันนี้โอเลี้ยงโอเลี้ยงนะคะอันนี้โอเลี้ยงโอเลี้ยงของพี่ซอนะ
เรากินโอเลี้ยงก่อนมั้ง
อันนี้ของคุณนายอ่ะคุณนายบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เพิ่งแกะกินทีละอย่างเดี๋ยวมันจะไปตีกันว่างั้นอันนี้อันนี้นะคะเดี๋ยวอันนี้อันนี้แกะไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินทีหลังอ่ะชาชา
กินทีละอย่าง ชอบขวดมันเอาขวดไปใส่อะไรเนี่ย
ใส่น้ำหอมเหรอ
เนาะมันมันขวด
น่ารักไหม
มันขวดใส่น้ำหอมเลยอ่ะ
เขาบอกว่าขวดน่ารักมากเลย
อืม
อันนี้ที่ซื้อกินในเพราะขวดนะคะว่างั้น
ขวดมันน่ารัก
ขวดน่ารักอ่ะเดี๋ยวลองชิมเป็นไงชิมยัง
อืมอืมใช้ได้ ขมใช้ได้
อุ้ยขมมากเลยอ่ะอุ้ยขม ขมอ่ะขม ขมมากเลยท่านพี่น้อง
อะไรยังไม่ขมเท่ากาแฟเลยยังไม่อเมริกาโน่ยังไม่เท่าเลย
แต่มันขมยังไงไม่รู้อ่ะเอออันอันรสนี้ไม่ใช่รสพี่ซอแล้ว
อืม
เออแต่ไม่รู้ว่ามันคือโอเลี้ยงหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้กินมาสี่สิบปีแล้วท่านผู้ชม
ต้องโอ คล้ายๆโอเลี้ยงโอเลี้ยง
เหมือนเหมือนเอ่อคุณนาคามบอกว่าเหมือนโอเลี้ยงแต่โอเลี้ยงไม่ขมนะแต่อันนี้ทำไมขมอ่ะ คือคือพี่ซอกินแล้วมันขม
ขม original เขาไม่ได้ใส่น้ำตาลเยอะนะคะน้ำสำหรับคนที่ไม่ชอบหวานนี่ค่ะเพราะอย่างเงี้ยดีแล้วเขาไม่ใส่น้ำตาลเยอะ
เออคุณนายคามบอกว่าเขาไม่ใส่น้ำตาลเยอะนะฮะ มันมันมันก็เลยขมเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ลด คอเลสเตอรอลนะคะก็เป็นอย่างนี้แหละเออ
เหรอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมขอโทษ <laughs> สี่สิบปีแล้วไม่เคยกิน <laughs> ขออภัยขออภัยในความไม่สะดวกนะคะท่านผู้ชม
โอเลี้ยงนะครับไม่ใช่โอยัวนะ
อืม
โอยัวมันจะหวานนะ
จริงเหรอ
โอยัวที่ที่เขาใส่แล้วเห็นไหม
ใส่ถุงเท้าเขย่า
แล้วก็ใส่นมเออใส่นมแล้ว
อ่ะจริงเหรอ
เออโอยัวเรียกโอยัว
เคยเคยดูในหนังสมัยเป็นเด็กๆตอนนั้นน่ะเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อน
ถ้าจะถ้าเจ้าชอบไม่ชอบขมจะใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่นมเข้าไปจะเป็นอีกสีหนึ่งถ้าใส่นมอ่ะ
กินหมดแล้ว
อืม
เรากินหมดแล้วเดี๋ยวจะลองกินน้ำมะพร้าวนะทีเนี้ย
อืม
<laughs> ต่อด้วยน้ำมะพร้าว
เดี๋ยวเราก็จะเปิดวิธีเปิดน้ำมะพร้าวนะคะดูมันเพิ่งเคยเห็นเนี่ยเขานี่นี่ที่จอด้วยที่จอด้วยเนี่ย
ก็นั่นนะเดี๋ยวเนี่ย
จะเปิดหน่อย
เขาเจาะเขาเจาะสวยมากเลย
อืม
เขาเจาะสวยมากเลยนะฮะ
ไอ้พูดถึงเรื่องเจาะมะพร้าวเจ้าเจาะมะพร้าวขาย
ใช่ใช่ใช่เออทำอย่าง
ไปถามกันสิทำยังไงนี่รุ่นท่าน
อ่ะจับเธอจับเธอจับลูกมันไว้เดี๋ยวฉันจะดึงจะลองนะคะว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะคะเขาบอกว่าทำอย่างนี้
อ่า อ่า
อ้าว ทำไมมันออกมาแค่เนี้ย
เอาแหมเขาต้องออกแค่นั้นน่ะนอกนั้นเราก็เอาไอ้อะไรอะที่จอด เอาน้ำออกเออ
อ้าวเหรออ้าว เรานึกว่าไอ้นี่มันมันมันจะขึ้นมาทั้งหมด โอ้ยเสลอเนี่ย พี่ซอนนึกว่าอันนี้มันจะออกมาหมดเลยนะคะ งั้นเราต้องไปยืมมีดนั่นไงมีด เราต้องไปยืมมีดเขานะคะ เดี๋ยว อ่า ขออนุญาตไปยืมมีดเขาก่อน เดี๋ยวท่านผู้ชมทำใหม่ทำใหม่
หลอด นี่เขาเขาให้ไอหลอดถอดตรงนี้ดูดดื่มนะคะ
อ่า เอาวางตรงนี้ แล้วก็ดูด อ๋อเขาให้ดูดคนเดียว แต่เราจะไม่ดูดคนเดียว เราจะแบ่งกันดูดนะคะ เอาเอาอย่างเงี้ย
นี่คือวิธี
อ่ะแกะแกะ ไม่ไม่ไม่เราจะไม่
เราจะแกะดูนะคะ
เออ เราจะแกะขึ้นมานะคะ
อันนี้วิธีที่ใช้
อ่าเราจะแบ่ง
โอเลี้ยงโอเลี้ยงผสมมะพร้าวนะคะ
อ่า ทีนี้ อ่า คุณนายคามจะดื่มผสมนะคะ โอเค เป็นไง เป็นไง รสชาติ รสชาติ
อร่อยหอมหอมเดี๋ยวก่อนหอม
ก็ใช้แก้วเดิมนี่แหละนะคะ
หอมกลิ่นมะพร้าวหน่อย
หอมกลิ่นมะพร้าวแล้วก็มีรสชาติของของโอเลี้ยงปลาแรมปลาแรมนะคะ โอเคก็ อร่อยไหมเธอ อร่อยเนาะ
อืมอร่อย
อ่า คุณนายคามบอกว่าอร่อย โอเคค่ะเออ
ใส่มะพร้าวแก่หรือเปล่าวะเนี่ย ใส่มันแก่เอาช้อนมาขูดกินก่อนเนาะเอาช้อนมาขูด
อืม ก็แกะไปนิดหนึ่งนะคะมะพร้าว เราจะเอาช้อนมาขูดกินเนื้อมันนะคะ
ช้อนขูดใส่นี้
โอเค ช้อนขูดขูดลงไปตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เออเออเออเดี๋ยว
นี่ มันมันเหมือนเบียร์เลยนะสี
เหมือนอ้าวเหมือนเบียร์เราจะขับรถได้ไหมเนี่ยโอเค
กินกิน สีเหมือนเบียร์เลยนะ
คุณนายคุณนายคามบอกว่ากินไปกินมาเหมือนเบียร์เลยนะคะ ว่างั้นอ้าวไม่ได้แล้วทีเนี้ยโอเคค่ะ
ไม่เป็นไร
อ่า เดี๋ยวเราจะไปกินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ คุณนายคามบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไร